สวัสดีค่ะ ช่องย่าจ๋าพาปลูกนะคะ วันนี้เราจะนำเสนอ ลูกนก ลูกนกเขาน่าจะเพิ่งจะฟักไข่ได้ไม่นานนะคะ ปีกยังไม่เต็มเลย ตอนแรกว่านกอะไรมีครึ่งตัว มาดูอีกทีหนึ่งว่าทำไมนกมันไม่มีหาง นกอะไรไม่รู้ค่ะเนี่ย อยู่ที่บ้านตอนนี้บ้านย่าจ๋านะ มี ลูกมีนกแปลกๆเยอะเลยค่ะ มีทั้งปากแหลมๆที่เอาไว้คอยจิกกินน้ำหวานดูสิ น่ารักเด้อๆเขาร้อง แล้วมีทั้งเป็นแบบเหมือนนกเอี้ยงนะคะ เหมือนนก อะไรบอกไม่ถูกแบบเดี๋ยววันหลังถ้าย่าจ๋าเจอนกอะไรแปลกๆย่าจ๋าจะเอามาถ่ายลงให้ดูนะคะ ว่าเขาน่ารักมากแล้วตอนนี้ลูกนกแปลกๆมาเยอะมากเลยที่บ้านย่าจ๋า ดู บ้านย่าจ๋าไม่ได้ใช้สารพิษสารเคมีเนี่ยแหละค่ะ ก็จะมีประมาณเนี้ยนกนกพิราบก็เยอะ แต่นกแปลกๆแบบเนี้ยจะมาเยอะ อันนี้ลูกนกค่ะเขาเพิ่งยังหัดบินไม่ได้เลย จับได้เลยย่าจ๋าเห็นมันเกาะอยู่บนกระถางต้นไม้ ย่าจ๋าเลยไปจับมา น่ารัก นี่ค่ะ เขาก็จะประมาณนี้ค่ะ น่า ร้องหาแม่แน่เลย เขาคงจะฝึกบินนะคะแล้วเขาก็ลงมาแล้ว ตอนเนี้ย มีนกแปลกๆมาให้เยอะเลยจะทำยังไงดีจะเอาไปปล่อยไว้ตรงไหนดี เพราะตอนนี้ นี่ค่ะนกแปลกๆนกสวยๆนกน่ารักน่ารัก ตอนนี้มีเยอะเลยมีหลายมีหลายแบบหลายพันธุ์ นี่ค่ะ นกแปลกๆร้อนแดดร้อน นี่ค่ะ มีนกแปลกๆมาให้ดูทุกวันเลย ตัวไม่ใหญ่นะคะแต่ ย่าจ๋าถ่ายใกล้ ตัวเล็กๆดู ร้องหาแม่จะเอาไปไว้ตรงไหนดีเนี่ย จะเอาไปไว้ตรงไหนดี นกครึ่งตัว ปีกยังไม่ยาวหางก็ยังไม่มี ลงมาได้ยังไงเนี่ยจะรอดไหมเนี่ย นี่ค่ะ แม่จ๋าจะไปปล่อยตรงไหน อุ้ยเกาะแน่นเดี๋ยวขยับมาที่มือเกาะเสื้อ โอ้เล็บเขาจิกลงไปในเสื้อแกะไม่ออกเลยนะคะเนี่ย จ๋าก็มองใกล้ไม่ค่อยเห็น อ่ะลงไปตรงนี้ก่อนอ่าไม่ยอมลงโอ้ยขี้ใส่แขนอีก โอ้โหเนี่ยค่ะ แม่เขามาตามแล้วค่ะ นะคะ แม่เขาเกาะอยู่บนต้นกระถิน ไปละแม่เขามาตามนะอยู่บนนู้นนะคะ ทั้งพ่อทั้งแม่เขาเลยค่ะสองตัวเขาจะเอาอาหารมาป้อนลูกนะคะ คาบแมลงมาด้วยเนี่ยค่ะ นี่ค่ะน่ะ แม่เขา งั้นปล่อยไว้ตรงนี้แล้วกันค่ะพ่อกับแม่เขามาสองตัวแล้ว เนี่ยมาสองตัวเลยค่ะบนยอดมะม่วง แต่จ๋าก็มองไม่ค่อยเห็น เนี่ยอยู่บนต้นมะม่วง เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวคอยแอบถ่ายนะคะว่า ว่าเขาจะมายังไง เดี๋ยวคอยแอบถ่าย เดี๋ยวคอยแอบถ่าย เอาอาหารมาป้อนค่ะ เอาอาหารมาป้อน เอาอาหารมาป้อนพอเราเอาวางไว้เขาเอาอาหารมาป้อนค่ะ นี่ค่ะ ไปแล้วพอเอา อาหารมาให้ เขาก็กินไปนะคะ นี่ค่ะ อยู่ไหนล่ะ เนี่ยค่ะ เอาอาหารมาให้ โอ้ยย่าจ๋าซูมเยอะไปหน่อย นะคะเขาเอาอาหารมาให้ ว่ายังไงได้กินแล้วเงียบเลย ว่ายังไง ได้กินแล้วเงียบเลยไม่ร้องเลย ว่ายังไงเนี่ยโอ้ยโอ้ย หืม ได้กินแล้วไม่ร้องเลย นกอะไรคะใครรู้บ้าง หืม หืม กินแล้วก็เงียบเลยแม่เอาอาหารมาป้อนให้ เขาก็บินไปค่ะ สัญชาตญาณของนกค่ะ เอาอาหารมาป้อนให้ลูก แล้วเขาก็ไปหาอาหารอีก เดี๋ยวเขาก็คงมาอีกค่ะ เดี๋ยวรอดูนะคะ เดี๋ยวย้ายย้ายเดี๋ยวย้าย ง่วงง่วงง่วงหลับหลับหลับ หลับค่ะหลับ หลับแล้ว โอ้ยได้กิน ได้กินตัวแมลงไปตัวหนึ่งหลับค่ะ <laughs> ได้กินแมลงไปตัวหนึ่งหลับค่ะหลับเห็นไหม หลับ อ่าแล้วเด็กๆเหมือนเด็กเลยเหมือนเด็กน้อยเลย กินอิ่มแล้วนอนหลับ ไปเดี๋ยวลองไปดูไปวางไว้ที่อื่น ลองดูสิว่าเขาจะ ไป เดี๋ยวเขาจะเอาอาหารมาป้อนอีกเดี๋ยวไปอยู่ตรงอื่นดูสิเดี๋ยวจะหาที่วางไว้หมดให้แม่เขาเอาอาหารมาป้อนอีก เดี๋ยวจะถ่ายให้ดู ใหม่นะคะ เดี๋ยวนะคะขอตั้งกล้องแป๊บนึงเดี๋ยวจะเอากล่องไปใส่เขาไว้ วางไว้แล้วให้แม่เขาเข้ามา นี่ค่ะเดี๋ยวจ๋าใส่ รังผลไม้นี่ค่ะให้เขาอยู่แบบนี้ค่ะ แม่เขาจะได้ลงมาหาได้ นะคะ ใส่แบบนี้ดี แล้วก็เราก็คอยดูว่าเขาจะ ทำยังไงต่อไป ก็เอาไว้ตรงนี้แล้วกันนะคะ เดี๋ยวนะคะ แป๊บนึง เอาไว้ตรงไหนดี โอ้ยอย่าเกาะเลยนี้ ค่ะเอาไว้อย่างนี้ก็แล้วกันให้เขาเกาะอยู่แบบนี้นี่ เดี๋ยวเขาก็นอน เนี่ยค่ะเดี๋ยวคอยดูเดี๋ยวแม่เขาก็เอาอาหารมาป้อนอีก ให้เขาอยู่ตรงนี้แหละค่ะ ให้เขาอยู่ตรงนี้แหละ เดี๋ยวเราจะได้ดูว่าเขาจะทำยังไงต่อ ค่ะ เดี๋ยวเรามาติดตามต่อนะคะ